จากประเด็นเมื่อวานนี้สาวสีประเด็นเรื่องของน้อง
ค่ะ พู่กัน
พู่กันกับน้องแมงปอเนาะที่ได้ไปออกโหนกระแสใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้นั่งฟัง
อา
ได้ฟังข่าวไม่ได้ดูกับดูจนจบเลย
อาค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออสังคมให้ความสนใจนะให้ความสนใจกับข่าวนี้ให้ความสนใจกับประเด็นนี้เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆแล้วก็แบบ เราก็สงสารทั้งสองคนน่ะทั้งน้องแมงปอทั้งน้องพู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะพูดถึงเนาะ
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
ด้วยความพร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้องครับ
ใช่ มันมีหลายมุมมองให้เราได้คิดกันตามไปด้วยกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ อืม ครับผมเนาะแล้วมีข้อคิดหลายๆอย่างเลย
ค่ะ ใช่
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือป้าข้างบ้านก็ไม่ควรไปที่จะไปคาดหวังหรือจะไปกดดันให้ใครต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช
อา อา อ่า
แล้วก็พวกชอบอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเดียวกันแล้วชอบขี้นินทาคนเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็ลดลงหน่อยพอมาฮอดคิวเจ้าของแล้วเจ้าก็สิหนาวเด้อ
ค่ะ ค่ะ อืม
แม่นบ่
ค่ะ
อืม
ก็เข้าใจอยู่เนาะ
ประเด็นก็คือประเด็นของน้องพู่กันกับน้อง
ข้างบ้าน <chuckles> ค่ะ
แมงปอก็คือว่าประเด็นนี้ขอเล่าคร่าวๆเนาะก่อนที่จะมาเข้าข่าวก็คือ
แมงปอค่ะ อา
น้องทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วน้องพู่กันเนี่ยก็ไปมาหาสู่ระหว่างบ้านของฝ่ายหญิงอะไรอย่างเงี้ยจนแม่ก็คือ
ค่ะ
อ่ะ
รักเหมือนลูกชาย
ก็รู้แหละก็รับรู้แล้วก็รักเหมือนลูกชายแต่ทีนี้ด้วยสังคมแล้วก็ด้วย
อา ค่ะ
ในสังคมในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะติฉินนินทาได้
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยอยากจะให้น้องพู่กันเนี่ยไปคุยกับพ่อว่าเอางี้ไหมเอามาผูกแขนหรือว่าเอามามั่นกันไว้ก่อนไหมแม่บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ
อา ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้เรียกร้องอา
ทองครึ่งสลึงเองเอาก็เอามามั่นกันไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนให้ชาวบ้านรับรู้ด้วยแล้วเราก็
ค่ะ ก็ให้ถูกตาม เข้าตามตรอกออกตามประตู
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะ ค่ะ
แล้วทีนี้พอน้องไปคุยกับคุณพ่อคุณพ่อมาคุยเนาะคุณพ่อก็มาคุยกับคุณแม่นี่แหละก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าลูกผมคนเดียว
ค่ะ อา ผมมีลูกคนเดียว
ผมมีลูกคนเดียวลูกผมทั้งคนอะไรประมาณนี้เอาแต่งเลยไหมผมให้ค่าสินสอดอ่ะ200,000กับทองอีก 2 บาท
อา ๆค่ะ ทอง อืม
กำหนดวันแต่งงานมาเลยก็คือเป็นวันเกิดของคุณพ่อเลย
ค่ะ
ก็คือวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็โอเคตกลง แต่คุณแม่ทางฝ่ายผู้หญิงไม่ได้เรียกร้องค่าสินสอดนะอันนี้ฝ่ายชายเสนอมา
ค่ะ เสนอมาให้ค่ะ
เพราะตอนแรกคุณแม่กะจะไม่จัดก็กะจะแค่ผูกข้อมือมั่นกันมาธรรมดา
ก็คิดว่าลูกคงยังไม่พร้อมมีเงินกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็คือ ทางพ่อฝ่ายชายเนาะก็มาเตรียมงานอยู่ที่บ้านของคุณแม่ฝ่ายหญิงก็ใช้เวลามาก่อนวันงานอ่ะ10
ค่ะ
วันก็
10 วัน
ก็เริ่มเตรียมงานกันนู่นนี่นั่นกันค่าใช้จ่ายก็คือเยอะอีกนะ
อา อา
สีไหนจะเป็นค่าโอ้จิปาถะเนาะงานแต่งเนาะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องมีการมัดจำค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็คือก่อนถึงวันแต่งงาน1วันครับ
1 วัน
ก่อนถึงงานแต่งงาน1วัน
ค่ะ
คุณพ่อเข้ามา คุณพ่อของฝ่ายชายนะครับ
ขอมาคุย
เข้ามาคุยนะครับเข้ามายกมือกราบเท้าคุณแม่ของฝ่ายหญิงคุณแม่ของน้องแมงปอเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
บอกว่า ผมไม่มีเงิน หาเงินบ่ทัน
เอา เอา
บ่มีเงินจักบาทตอนนี้
อืม
ตายแล้วคุณแม่แบบ คุณแม่ก็คือจุกเลยนะพอคุณแม่ได้ยินแล้วคือพรุ่งนี้จะแต่งแล้วว่า
ยังไง อ่า
แล้ว
ไม่มีเวลาแล้วนะ ที่จะแบบว่าคิดทางออกอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยจะไปยังไงอย่างเงี้ย
อืม ยังไงอืม อืม
ก็คือทุกอย่างได้จัดเตรียมไว้หมดแล้วแม้กระทั่งแจกซองแจกอะไรเรียบร้อยหมด
อืม อืม แขกเอยอะไรเอยเนาะบางคนเดินมาจากต่างจังหวัดก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะได้เชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่
โต๊ะจงโต๊ะจีน
ต้องจองต้องมัดจำด้วยนะ
ก็ต้องมัดจำสิเพราะอย่างโต๊ะจีนเขาก็ต้องเตรียมอาหารไว้ตั้งแต่วันนี้แล้วก่อนที่จะมาพรุ่งนี้อย่างเงี้ย
อ่า ใช่ ก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะค่าใช้จ่ายทุกอย่างต้องมัดจำไว้ก่อนเพราะว่าเป็นการจัดงานเนาะ
อืมอืม อืม
ค่ะแล้วก็หลังจากเสร็จงานเนี่ยเขาก็จะรับอีกครึ่งหนึ่ง
อืมเช่าชุดแต่งหน้าถ่ายรูปในงาน
อืม อืม
เต็นท์เอย
อ่ะ
ของที่จะซื้อรับแขกอีกเครื่องดงอาหารเครื่องดื่ม
อ่า อ่าค่ะ
จิปาถะงานจัดงานแต่งอีกนะพวกพี่ที่เขาเอามาทำอ่ะพรีเวดดิ้งเขาเรียกอะไรนะงานที่เขามาจัดงานแต่งอ่ะ
อ่า ก็ปลาใช่
เป็น organize อ่ะ
organize มาจัดภายในงานค่ะ
อันนั้นก็อีกเยอะแยะแต่คุณแม่ก็คือช็อกเลยตรงที่ว่าพอคุณพ่อของฝ่ายชายเนี่ยคุณพ่อของน้องพู่กันเนี่ยเดินมาบอกว่าไม่มีเงิน200,000 ก็คือไม่มี
ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณพ่อเองก็อยู่ที่บ้านฝ่ายหญิง
แต่ก็ไม่บอกสักคำ
ไม่บอกสักคำเพราะ
คือบอกก่อนหน้านี้ได้ไหมคุณแม่บอกว่าอย่างนี้
อ่า
ถ้าบอกก่อนหน้านี้สัก7 วันงานแต่งก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แล้วก็ประกาศให้เขารู้ก็ทันว่า
ใช่ ใช่ ทุกอย่างก็ยังไม่จอง
เออใช่ก็ใช่ไง
อืม ก็จริง
แล้วทีนี้เอาทำไงทีนี้คุณแม่นะครับคุณแม่ของน้องแมงปอเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเรียก คุณพ่อกับลูกเนี่ยเรียกผัวตัวเองนั่นแหละอะเอิ้นผัวก็เอิ้นลูกเนี่ยลูกสาวเนี่ยไปคุย
อ่ะ อ่ะ
อยู่ทุ่งนา
อืมเพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านอืม
ไปคุยกันอยู่ทุ่งนาปรับ ไปคุยกันอยู่ทุ่งนาว่าเราจะเอายังไงอ่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ข้อสรุปก็คือว่าอ่ะงั้นก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนคุณแม่มีทองอยู่เส้นหนึ่ง
อืม อืม
ก็จะเอาทองนี้มาเป็นของมั่น
อ่า
แล้วก็ไปหาเอาเงินที่ตัวเองมีทั้งหมดเก็บสะสมมาทั้งชีวิตเนี่ยแล้วก็บวกกับจะไปหายืมญาติพี่น้องเนี่ยเอามาวางเป็นสินสอด
อืม อืม
เพื่อที่จะให้งานจบแบบคือ ยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้นะคะทุกอย่างมันได้เตรียมงานไว้หมดแล้วแล้วทุกอย่างเนี่ยคือต้องจ่ายค่ามัดจำไว้แล้วล่ะ
อ่า อืม
แล้วทีนี้ถ้าไม่จัดเลยถ้ายกเลิกเลยค่ามัดจำก็สูญเปล่าโดยที่งานไม่ได้จัดขึ้น
อืม อืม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 
แล้วตรงนี้เข้าใจคุณแม่น้อง
อืม
แมงปออยู่นะว่าอยากแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้จบไปแต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นว่าคุณแม่ก็ไม่ได้มีเงินไปชำระค่าใช้จ่ายอื่นๆส่วนอื่นๆที่มีมูลค่ามากกว่า 170,000
อืม อืม อืมอืม อืม ประมาณเนาะประมาณ 170,000 บาทหรือแสนกว่าๆนี่แหละ
ประมาณนี้แล้วทีนี้ อ่า
ถ้าแล้วก็ทีนี้หลังจากงานแต่งจบเนาะ
อืม
หลังจากเสร็จงานแต่งก็คือ ซองเขาจะมีซองเนาะเวลาคนมางานก็จะมียื่นซองให้เอามาช่วยงานอะไรเงี้ยแกะซองแล้วก็ได้ประมาณ60,000กว่าบาทแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีด้วยซองก็ยังไม่พอคุณแม่ก็เลยเอาสร้อยนี่แหละ
อาค่ะก็ช่วยงานผูกแขนอะ อะ ไม่พอ
ที่ให้ลูกใช้ในงานแต่งเนี่ยเอาไปจำนำ
อะ เอาไปจำนำ
ประมาณ 80,000 บาทนี่แหละ
อืม แล้วก็ที่เหลือก็คือ
ที่เหลือก็คือก็ยังไม่ได้จ่ายก็เป็นหนี้อยู่อะไรเงี้ย
ก็เป็นหนี้ ก็เป็นหนี้ ก็เรียกได้ว่าจัดงานแต่งก็กลายเป็นหนี้ด้วยแล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วยแล้วก็
แล้วนั่นแหละก็เลยก็อ่า อืม อืม
ก็เลยได้กลายเป็นกระแสที่ทุกคนให้ความสนใจเพราะว่า
แมน
ด้วยความรักของเด็กทั้งสองไหมบ่าวโจ้
เขารักกันมากอะนะดูเนาะดูน้องทั้งสองคนเวลาอยู่ด้วยกันน่ะน้องน่ารักมาก
อา เออ เออ
แล้วแต่แบบว่าน่าสงสารน่ะคือก็สงสารทั้งน้องพู่กันด้วยสงสารทั้งน้องแมงปอด้วยที่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อา ค่ะและ
แล้วทีนี้นะครับผมหลังจากที่ได้ไปออกรายการโหนกระแสครับ
อา ค่ะ
กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลคลิปก็ติดหนึ่งในมาคลิปติดมาแรงด้วยเนาะ
ค่ะ ติดมาแรงมาแรงค่ะอันดับต้นๆเลย
ติดมาแรงคนสังคมให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากจนเมื่อวานนี้นะครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมก็ได้
ค่ะ โพสต์
โพสต์ถึงว่าอยากจะให้น้องพู่กันเนี่ยติดต่อมาหาบอสบิ๊กหน่อย
ให้น้อง ติดต่อมา เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะ
อือฮึ
อีกเป็นอีกหนึ่งนะคะที่ช่วย support น้องพู่กันนะคะ
แล้วอย่างนี้ด้วยเปล่าเราก็แอบไปเห็นคลิปในช่องต่างๆต่อๆเห็นน้องพู่กันร้องเพลงร้องเพลงเพราะมากหรือว่าบอสบิ๊กจะ
อา ค่ะ
ชักชวนน้องพู่กันเนี่ย
ใช่ไหม
ไปเข้าร่วม เป็นศิลปินในสังกัดหรือเปล่า
อา อันนี้ก็เรียกได้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็
อือฮึ
ได้เห็นถึงความสามารถนะคะของน้องพู่กันแล้วก็ได้มีการโพสต์ถึงน้องพู่กันนะคะให้ติดต่อมาแล้วก็
ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าน้องก็ติดต่อเข้าไปแล้วเนาะแล้วก็มี
แล้ว ทางโหนกระแส
ค่ะ
ทางเพจโหนกระแสก็ได้โพสต์ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก พร้อมสนับสนุนน้องพู่กัน
ค่ะ
ชาวเน็ตเชียร์คว้าโอกาสสร้างตัวตนให้เข้มแข็งและกลับไปตามหาหัวใจแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ติดตามรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์นี่เนาะแล้วบอสบิ๊กก็ได้แชร์โพสต์นี้ออกมานะครับที่โหนกระแสโพสต์ถึงเนาะที่เป็นข่าวของน้องพู่กันนะครับบอสบิ๊กแชร์ออกมาบอกว่าน้องโทรมาหาบอสบิ๊กแล้วแสดงว่าคุยกันแล้วก็รอฟังข่าวดีแล้วกันว่าอะไรยังไง
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ไม่ใช่มีแค่บอสบิ๊กนะคะที่จะช่วยน้องผู้กัน
ยื่นมือเข้ามาช่วย
อามี
ล่าสุดนะครับล่าสุดพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง
ค่ะ ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์ ชื่อดังเนาะ
ใช่ ค่ะ
อย่างพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับผมก็ได้โพสต์
ค่ะ
ถึงโพสต์ไปแบบนี้เดี๋ยว
เรื่องราวของน้องพู่กันเนาะ
นี่นะครับ
แล้วก็
บอกว่า ไหนเอ่ยมันมีถึง2โพสต์เหมือนกันนะอันนี้ข่าวทีวีพู
อาๆค่ะ
นี่เดี๋ยวมาโพสต์แรกก่อน
อาๆโพสต์แรกเลยก็ได้ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
ใครมีอันนี้เป็นโพสต์ของพี่ดิวธีรพัฒน์เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินนะครับผมพี่ดิวโพสต์บอกว่าใครมีเบอร์ติดต่อคุณแม่น้องพู่กัน
พาฟิน
น้องปอแฮชแท็กโหนกระแสพี่ดิวธีรพัฒน์ขอใช้หนี้งานแต่งให้เด็กทั้งสองคนให้คุณแม่มอบให้เลย
ค่ะ ค่ะ
200,000 บาทผมขอปลดทุกข์ให้คุณแม่
โอ้โฮ อาดีจังดีจัง
โหแล้วคนแชร์โพสต์ของพี่ดิวออกไป 4,800 ครั้ง
โอ้โฮ
คนคอมเมนต์เกือบหมื่น
ค่ะ
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับพี่ดิวบอกว่า
โอ้ดีใจกับน้องค่ะ
พี่ดิวขอนั่งรถไปหาแม่น้องถึงบ้านเลย 200,000 บาทพร้อมกำลังใจแฮชแท็กโหนกระแสแฮชแท็กน้องพู่กันน้องใบปอสรุปชื่อใบปอ
โอ้ ค่ะ ชื่อใบปอ
หรือแมงปอ
ก็เรียกน้องปอนั่นแหละ
เอาน้องปอเนาะอืม
เพราะว่าเห็นคุณแม่พูดในคลิปว่าน้องปอเนาะ
อือฮึ
ค่ะ
อ่ะงั้นเราพูดถ้าเราพูดชื่อผิดตั้งแต่แรกก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าน้องชื่อน้องใบปอหรือ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็มาอ่าน
อ๋อน้องแมงปอทับนี่ ทีวีภูก็ลงไว้น้องแมงปออ่ะก็เอาน้องปอแล้วกันอ่ะเรียกง่ายๆน้องปอแล้วกันนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ น้องปออ่ะ ค่ะ ตอนนี้ใดๆแฟนไอ
อ่ะ
ทั้ง ผู้ติดตามเนาะของพี่ดิวผู้ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับกระแสนี้เนาะแล้วก็มารอดูกันว่าน้องพู่กันเนี่ยจะ
ครับ อือฮึ อืมอืมอืม อืม
ได้สังกัดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไหมหรือว่าน้องจะยังไงต่อเพราะว่า
อือฮึ อืม
เราก็เชื่อว่าน้องพู่กันเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนะถ้างั้นไปอยู่กับคุณแม่ของน้องปอเนี่ย
อือฮึ คุณแม่รักมากอืมคุณแม่รักเหมือนลูกเลยนะ
คุณแม่รัก รักเหมือนลูกชาย
รักมาก
แสดงว่าน้องนิสัยดีนะบ่าวโจ้แล้วก็
อืมอืมอืม
ใดๆแล้วนะคะพี่หนุ่มโหนกระแส
อืม
ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาออกมาให้สังคมรับรู้เนี่ยเราก็เชื่อว่าพี่หนุ่มคงเห็นแล้วล่ะว่าประเด็นนี้ก็สำคัญเหมือนกันในหลายๆอย่างที่มันแตกประเด็นออกมาแล้วก็เป็นแง่คิดให้กับ
อือฮึ อืม ครับ
การใช้ชีวิตของเรานี่แหละในแต่ละวันในประจำวันชีวิตคู่เรื่องราวต่างๆก็นำมาสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมอ่ะนี่แหละเนาะโอเคครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผมน้องพู่กันกับน้องปอด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปทางพี่ดิวธีรพัฒน์แทนน้องด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ พี่ดิว แล้วขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยที่ยื่นโอกาสเข้ามาให้น้องเราก็ต้องมารอติดตามตอนต่อไปว่า
ค่ะ น้องจะไปยังไงต่อนะคะก็
อืม
เห็นว่าผู้ติดตามเฟซบุ๊กน้องใช่ไหมเพิ่มขึ้นวันเดียวพุ่งเยอะมาก
ครับ อืม อือฮึ อืมครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ั บ